ค่ะดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่นะคะ สบู่นี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ได้สบู่เข้ามาแล้วค่ะ มาหลายวันแล้วค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรครับเปลี่ยนอันนี้ค่ะ แต่ก็ลักษณะสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนอันนี้ค่ะ โลโก้ใหม่ค่ะ ค่ะ เป็นโลโก้ค่ะ โลโก้ใหม่นะคะ ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะ นี่ลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ก้อนเหมือนเดิมค่ะ สีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ คุณแม่มีขายตลอดนะคะ สบู่สมุนไพรนี้ค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำใช้แล้วหน้าขาวสดใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ คุณแม่ก็ใช้แต่สบู่พวกนี้แหละค่ะ ค่ะ หน้าค่ะ จะไม่มีกระมีกากกากเกลื้อน สิวอักเสบ สิวเป็นสิว คนไหนที่เป็นสิวเยอะๆ สิวอักเสบนะคะ ค่ะ คุณแม่แนะนำให้ใช้สบู่ตัวนี้เลยค่ะ นี่ขันน้ำค่ะ ขันน้ำคุณแม่จะสาธิตเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ลูบไปที่หลังมือนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สบู่ค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะ สบู่ค่ะบนนี้นี่เป็นสมุนไพรนะคะ ฟ้าทลายโจรค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ค่ะ คนไหนที่แพ้เครื่องสำอาง คนไหนที่แพ้อากาศ แพ้แดด แพ้เหงื่อมาค่ะ ใช้สบู่พวกนี้เลยนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ ช่วยได้นะคะ คนไหนที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนค่ะ ถูหมักๆไว้แบบนี้แหละค่ะ ค่ะ เหมือนคุณแม่ถูหลังมือนี่แหละค่ะ ค่ะ ถูหมักไว้เด้อ ค่ะ ถูหมักค่ะ ค่ะ ถูหมักไว้แล้วก็มันจะตื่นเช้ามา ไม่ต้องล้างก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ไม่ล้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ สบู่พวกนี้ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เห็นไหมคะ ลูบไปลูบมาค่ะ คุณแม่ใช้อย่างอื่นไม่ติดนะคะ เริ่มขาวเริ่มแววขึ้นนะคะ ค่ะ มันจะขาวแบบธรรมชาติค่ะ ขาวไม่แดงขาวไม่กร้านค่ะ ค่ะ สบู่พวกนี้ค่ะ ใช้แล้วขาวไม่แดงขาวไม่กร้านค่ะ ขาวแบบธรรมชาติค่ะ นี่เห็นไหม คุณแม่ไม่ล้างนะคะ แต่มันก็เหมือนคุณแม่ที่เคยสาธิตให้ดูนั่นแหละค่ะ ค่ะ ไม่ล้างค่ะ เห็นไหมค่ะ ข้างใช้และไม่ใช้ค่ะ ค่ะ ข้างใช้จะเริ่มขาวเริ่มใสออกนะคะ คนไหนที่อยู่กับทอดการทอดค่ะ การทอดการอยู่กับไฟค่ะ ทอดน้ำมันพวกอะไรนี่ค่ะ มันจะเด่นค่ะ จะล้างออกนี่ค่ะ น่าจะขาวสวยใสนะคะ ไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ลักษณะก้อนค่ะ เขาเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่คุณแม่ตอนนั้นเอามาไม่มีโลโก้ค่ะ มันรีบค่ะ ผลิตไม่ทันค่ะ ไม่มีวางขายตามตลาดนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรมีอยู่กับคุณแม่ค่ะ ค่ะลอง search หาเลยค่ะ ไม่มีวางขายตามตลาดนะคะ ไม่มีค่ะก้อนละหกสิบบาทนะคะ ค่ะเอาไปขายก้อนละร้อยช่วงแม่ขายตอนนั้นคุณแม่ขายอยู่ที่ประเทศลาว คุณแม่ขายก้อนละร้อยนะคะ ข้างก้อนนี้ค่ะ แต่โลโก้เก่านะคะเขาจะเขียนไว้เก้าสิบหกบาทนะคะ ค่ะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ แต่ถ้าเป็นยายังรักษาโรคโควิดได้ค่ะ อันตัวนี้ เป็นสบู่ก็ยิ่งดีมากค่ะ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เด็กก็ใช้ดีผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ ไม่มีคำว่าแพ้ ไม่มีคำว่าผดผื่น คนไหนที่เป็นผดเป็นผื่นเป็นแพ้ เอาสบู่พวกนี้ค่ะ ใช้เลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะก้อนละหกสิบบาทมีอยู่กับแม่บวรลักษณ์ค่ะ ขายสบู่พวกนี้ คุณแม่เก็บไว้มานานตั้งสิบห้าปีแล้วค่ะ ใช้อย่างอื่นไม่ติดใช้อย่างอื่นไม่ได้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ลักษณะก้อนหอมกลุ่นค่ะ ถ้าคนไหนประหยัดใช้ค่ะ คุณแม่เคยไปขายนะคะ คุณแม่จะตัดอามีดตัดค่ะมันนิ่มค่ะ ตัดเป็นสี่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 ชิ้นนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ บางคนสำหรับเอาไปล้างแต่หน้าค่ะ จะทำให้หน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ค่ะสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะใช้แล้วดีมากค่ะ ค่ะติดต่อได้กับคุณแม่นะคะ โทรมาได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ คุณแม่ใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะก้อนละหกสิบบาทนะคะ เอาไปต่อยอดได้ค่ะ ค่ะ ลองใช้ดูค่ะ คนไหนหน้าเป็นสิวเยอะๆค่ะ ล้างวันละสองสามครั้งค่ะ สิวมันจะแห้ง แห้งแล้วค่ะ ไม่ต้องไปไปบีบนะคะ เอามือลูบๆค่ะ มันจะสะกิดสะกิดอันนี้มันจะหลุดออกเลยค่ะ พวกพวกพวกเป็นสิวนะคะ สิวอักเสบนะคะ สิวเยอะๆนะคะ ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรใช้แล้วหน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำและรักษาโรคกลากเกลื้อนได้ด้วยค่ะ รักษาโรคผิวหนังด้วยค่ะ เอาสระผมได้เลยค่ะ คนไหนที่เป็นรังแคสระผมเลยนะคะ เอาสระสระผมแล้วค่ะสระผมแล้วก็ตามไปด้วยครีมนวดธรรมดานี่แหละค่ะ ค่ะจะช่วยได้ดีมากค่ะ คนไหนที่หัวเป็นรังแคและเป็นคันชอบคันคะเอาตัวนี้สระผมเลยนะคะ สบู่ก้อนนี้นะคะ ฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ มีอยู่กับคุณแม่นะคะ ค่ะสนใจโทรมาค่ะ ลักษณะสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ หอมกลุ่นมากค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ